สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Nitsa London จะมาสอนลูกสาวทำโจ๊กกระดูกหมูนะคะ เป็นอาหารเช้าสำหรับวันหยุดของพวกเรานะคะ เราทำประจำเลยนะคะ ก็เลยถ้าใครยังทำไม่เป็นก็มาชมด้วยกันนะคะ ชมไปพร้อมๆกับสาวอ้อนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ต้มกระดูกหมูไป 45 นาทีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยขาว ใส่กระเทียมทุบนะคะ ใส่รากผักชีอย่างที่เห็นค่ะ เท่าที่มีเนาะ แล้วก็ใส่ใบเตยไปด้วยสักใบหนึ่ง แล้วก็ซอสภูเขาทองนะคะ ตามชอบเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะ ประมาณเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ต้มต่ออีกไปสัก 10 นาที ตอนนี้เรามาเริ่มที่ข้าวกันนะคะ เราก็เอาน้ำซุปที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ต้มข้าวต้มเนาะ ต้มไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตักไปแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเป็นโจ๊กนะคะ คุณผู้ชม ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วเราเก็บได้ตั้ง 3 วันนะคะ คุณผู้ชม ถ้าทานไม่หมดก็แบ่งใส่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เอามาต้มใหม่อีกรอบหนึ่ง จะได้ไม่เสียเวลาทำบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสุกเป็นโจ๊กแล้วนะคะ พวกเราก็ทำกระเทียมเจียวไปพร้อมๆเลยนะคะ จะได้เสิร์ฟทันใจนะคะ
เก็บไงแม่
เก็บต้นหอมเหรอ
โอ้โห
โอ้โห ถ้าเก็บต้นหอมค่ะ ต้นหอมหรือดับประเดียว
เนี่ยไม่ใช่คนโง่นะแม่ แม่แบบ
กันใส่น้ำเติมหน่อย
น้ำเนี่ยน้ำนะดักตึ้งติ๊กนะ
เออฮะ แล้วก็คนๆให้มันเข้า
โอ้เฮ้ยจริงๆนะ
แล้วก็ พอแล้ว โอ้โห
พอแล้ว
เค็มหรือยัง พอ
นี่ให้พ่อนะ
อือฮึ แล้วก็ใส่หมูคนละชิ้น 2 ชิ้น
2 ชิ้น
Family Work นี่คือไข่ลวกนะคะ พอดีเลย ไข่เยอะๆ